ทำไมต้องฆ่า
ไอ้นั่นน่ะมันไม่รู้เรื่องหรอก
อันนี้ยังบอกไม่ได้
จริงอ่ะ
อันนี้บอกไม่ได้เลยนะ
แต่พบไม่เกี่ยวมันหนีกลับบ้าน
สั้นเกินสั้นก็สะดุ้งแล้ว พี่สิริสวัสดีครับแค่สั้นก็สะดุ้งแล้วกูด้วย
ไม่ได้เอาผัว
กูก็สะดุ้งด้วยเนี่ย <laughs>
เขาไม่ได้เอาผัว
แล้วขอบคุณพญาใส่ลุง แล้วผมมั่นใจว่า เร็วๆนี้ นะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆ สำหรับคนที่เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงโชคร้าย พญาใส่ลุงอ่ะเขา จะมาบอกอยู่บ่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว เข้าใจปะ ดูแต่ละคนกดดันกูซะงั้น นี่ต้องเล่าใหม่อีกรอบอ่ะเนี่ย นี่ต้องเล่าใหม่อีกรอบใช่ไหมเนี่ย ไหน อ่ะมา เรื่องราว EP 5 อีกรอบหนึ่ง นะ High Return พญาสายลุงบอกว่า เรื่องราวของผู้หญิงโชคร้ายคนนี้ มีการจัดเตรียมการทั้งหมด โดยที่มีเพื่อนชั่ว รู้เห็นเป็นใจ ในครั้งนี้ ผู้หญิงที่โชคร้ายไม่รู้เรื่องเลย ผู้หญิงที่โชคร้ายคิดว่ามาทำงาน ได้ค่าตัวเท่านั้นเอง นะ แล้วสิ่งที่มันเจ็บปวดมากที่สุดคือ เขาไม่ได้ต้องการที่จะแบล็กเมย์ แต่เขาต้องการที่จะฆ่า ซึ่งเขาก็รู้แล้วด้วย ว่าคนที่เป็นคนลงมือ4คนคือใคร แค่นี้แหละ EP 5 ฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่า ใครที่อยู่ในร่วมขบวนการ ไปหา DSI เหอะ พญาใส่ลุงเขาบอกผมมา เท่านั้นเอง ผมเองก็ มาเล่าก็เสี่ยงนะแต่ก็อยากจะเล่า อยากจะให้ ได้รู้ว่า พญาใส่ลุงเขารู้แล้ว จริงๆเขาแค่อยากจะเอาคนผิดอะ มารับโทษ อยากให้ ความยุติธรรมเนี่ย มันคืน สู่ ผู้หญิงโชคร้าย หลายๆครั้งที่ทำคดีของผู้หญิงโชคร้าย ผมโดนคุกคามตลอด แต่ทำยังไงได้อะ มันไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงโชคร้ายคนเดียว ลูกหลานเราด้วย คนข้างหลังด้วย นะ ก็ต้องขอบคุณพญาไสลุง โดนประจำครับ ตอนที่ทำคดีของผู้หญิงโชคร้าย เมื่อ3 ปีที่แล้ว โดนประจำโดนตลอด โดนเอาไปแขวนโดนไปอะไรเยอะแยะเลย แต่เราก็ต่อสู้กับมันได้ พี่อีปฏิค่ะ นะ ฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่เชื่อผมเถอะ ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆเพื่อส่วนรวมนะ เราไม่สามารถที่จะออกมาเปิดออกมาอะไรก็
ผักเน่าเลยคาถังเลยอ่ะ
เขาเรียกว่า เรามาเป็น
ก็คิดว่าขาย
กำลังใจให้คนเขาทำ
แม่ไม่บอกว่า
นะหลายๆคนที่รอคอยกำลังใจนะ อาจารย์ปานเทพอาจารย์หมอธวัชชัย คุณอัจฉริยะ คุณณวัฒน์พี่สนธิอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นกำลังใจให้กัน
ว่าของหมด
นะทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่า มีความปรารถนาดี ที่อยากจะทำให้คดีเนี้ย มันเป็นคดีที่ถูกต้อง ผมเชื่อแบบนั้นนะพี่โอรานบดีจ้ะนะ ใครคือพญาไสลุง วันหนึ่งถ้าเรื่องนี้จบเมื่อไหร่ผมจะเฉลย วันหนึ่งผมจะเฉลยให้ฟัง
หนูก็ซื้อมา
ผมจะเล่าทั้งหมด
ไม่อ๋อขาตะไคร้ใช่ไหม
นะ แต่ตอนนี้ผมคงเล่าแล้วบอกไม่ได้ แต่คุณเชื่อเหอะ เขาก็มีความปรารถนาดี
เนี่ยนั่ง
เวลาเราอยู่กับคนที่มีความปรารถนาดีเราจะมีความสุขนะ ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันปรารถนาดีในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี นะ
ไปที่นะแม่
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาทำงานกัน นะ คือ ถ้าวันนี้ คุณคิดดูนะเว้ย เราไปนั่งกลัวคนชั่ว ผมว่าคนดีแม่งจะท้อแท้นะมึง ฉันคือถ้าเกิด เราสามารถที่ จะตอบแทน อะไรกับสังคมได้ก็ทำไปเถอะวะกูว่านะ หนึ่งชีวิตแม่งก็คือชีวิตเดียวเปล่าวะพี่น้องพอดี มันคือชีวิตเดียวหรือเปล่าวะ เราไม่ต้องการดังนะเว้ย
วาดแมป
ไม่ต้องการเลยนะ
ไปวาดใหม่แหละ
มันไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยอะ แต่ความถูกต้องอะ มันอยู่ในหัวสมองเรามากกว่า เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือ กำลังจะบอกว่าไม่ได้เฉพาะเรื่องของผู้หญิงโชคร้ายนะ พี่อดุลวิทย์ขอบคุณครับผมว่าทุกๆคนแหละ ในทุกๆเรื่องของสังคมอะไรเงี้ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ฉะนั้น ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดจริงๆสวัสดีที่เยอรมนี ตอนบ่ายเมืองไทยเนาะ ฉันคือ ทำได้ก็ทำ แม่ออนสวัสดีจ้ะทำได้ก็ทำ นะ แต่ก็จะไม่ทำอะไรให้มันรู้สึกว่า จะไปทำให้ หลายๆคนเขาทำงานลำบากก็ทำให้มันแบบพอดีพอดีอะไรเงี้ย แต่เชื่อเหอะ ข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลที่ ยืนยัน ได้ <laughs> นะยืนยันได้เลยต้องบอกแบบเนี้ย ฉะนั้นก็ ผมรู้ว่าหลายๆคน ที่ ร่วมทำคดีเนี้ย มันไม่ได้เกิดจาก ความตั้งใจหรอก มันเกิดจากการโดนบังคับ ซะส่วนมากนะ ฉะนั้น ถ้าคุณได้รู้ว่า ผู้หญิงโชคร้าย เจอกับอะไร คุณจะรู้สึกรักผู้หญิงโชคร้ายมาก นะ จริงๆคุณจะรักมันมากรักมันตอนเนี้ยที่ผมกำลังรักมันนี่แหละ
เอาบอกเบอร์อะ
นะ
ไม่แม่ไม่จบอีกแล้ว ไม่เอา
เดี๋ยวกูจะฟ้องมัน
แม่
แล้วตามเข้าไปทำไม
ตามไปไหน ตามไปไหนให้หนูกลับบ้าน
เปลี่ยนเรื่อง
วิจัยแล้วมึงเข้าไปทำไมทำไมไม่กลับบ้านเลย
อ๋อหนูไปหาผัวหนูไง
เขาจับได้แล้วนะ
พอหนูไปถึงปุ๊บ
คนที่ฆ่ายกครัว
มันกลับเลยแล้วหนูก็
สุดท้ายคือไอ้โน้ตนะ
บอกกูขอกินเหล้ากับพี่นันก่อนแก้วหนึ่งงั้นกูกลับแล้วกูเหนื่อยทั้งวันกูกลับก่อน
ไอ้โน้ต แล้วไอ้โน้ต ไม่สำนึกด้วยนะ
หนูก็เลยบอกว่าเอา
ล่าสุดผมดูจากข่าวสด
ก็กลับกลับ แม่
ไอ้โน้ตไม่สำนึกด้วยนะครับ เหตุผลในการที่ต้อง ทำเด็ก
หนูบอกหมดแล้ว
ก็คือ
มันก็รู้บอกนะคนเมื่อกี้เนี่ยผัวหนูพี่
เด็ก รู้จัก และสนิท
เขาคุย
ใจผัว
เขา
ก็เลยต้องตัดตอนทั้งหมด น่าสงสารมากนะ โน้ตคือคนสนิท
แม่
ของครอบครัวนี้ครับพี่ เขาให้เหตุผลว่า ครอบครัวนี้
ใคร
เคยสัญญาเขาว่าจะให้เงินไปทำเรื่องของการเกษตร100,000
เมาพี่หมีเมา
คือเหมือนให้ยืมอ่ะ
ผู้หญิงก็มีมึงฟังมันหมดแล้ว
แล้วสุดท้ายก็ไม่ให้
คนเดียว
ก็เลย
ก็ได้
จำได้ว่า
แล้วหนูก็ขับรถกลับ
เคยเอาอาวุธเนี่ยมาจำนำไว้
เออหนูไปเดินจะไปปิดไอเนี่ยปิดเพลงอ่ะ
ก็เลยวิ่งไป ประหารครับ
หนูก็ไม่รู้ปิดตรงไหนปิดไฟตรงหาแล้วไม่รู้ว่าไปแล้วเว้ย
ประหารเถอะ นี่มันไม่ใช่คน
พี่นันเอาพี่นันกลับไงอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆนะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาแดกไม่กลางวันนะ
เออ
แล้วก็เพื่อนไอ้โน้ตอีกคนหนึ่งนะไอ้เค
แล้ว เขาบอกว่า พ่อ มึงอะทำอร่อย
นะ
ไก่คั่วเค็ม
ที่เล่นลิเกไหมพี่ ลิเกอะไรวะ
แม่มึงอะเออรู้จักได้ไงวะ
นั่นมัน นั่นมันโน้ตเชิญยิ้มอีเจ
เออเหรอทำไม
นี่คนสนิทน่ากลัว
ถ้ารู้จักหนูไงบอกว่าเนี่ยพ่อ
ผมว่าแล้วเด็กเด็กจำได้พี่
อะไรอะ พ่อแกะทำไก่คั่วเค็มอะอร่อยไก่คั่วไอ้เนี่ย
นะน่าสงสารน่าสงสารมาก
ในกะละมังอะนะเออแล้วเขาก็เดินไปเขา
เขาบอกว่าเขาจ่อยิงที่หัวเลยนะ
ให้เข้าไปในครัวกันไปอุ่นเขียวหวาน
น้องชายมีส่วนด้วยไหมน้องชายตอนนี้
บุฟเฟ่เขาหา
บูด
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากัน
บุฟเฟ่หาไก่สามเม็ดน่ะที่จะมาอุ่นให้คนบ้านนอกกินนะ
เออ
มาไว้
ไม่งง
แม่เล่าเรื่องแตงโมทีค่ะ
ที่ว่าอยู่ในอ่างอะเหมือนบอกว่าพี่นันเราก็ไม่รู้ว่าของ
ใครวะใครคือแม่วะแม่เล่าเหรอแม่แตงโมเล่าเหรอไม่ใช่มั้ง
ไก่ เปล่า
ได้ดิ
ไม่เอาไม่เอา
แม่แตงโมจะมาเล่าทำไม
ไข่ทอดไข่กินกัน
ไอ้ดันนั่งไม่อยากจะเลิกนะ
เออ
คนใกล้ตัว
อืดเนื้อไง
นะ
เออเพลิน
อืดปีปี
คนโสดทั้งนั้น
นมไม่จับ
นอนดูเป็นต่อ
ปีมั่ง
จับไข่
เด็กไอ้นี่
นะคุณเดียเล่าเรื่อง
อ๋อ
ข่าวน่าฟังหรอ ไม่หรอกผมแค่รู้สึกว่าผมเปิดไปพอดีในจังหวะที่ผมกำลังจะ
เอาเหล้าไปทีเอาตังค์มา ไม่งั้น
แพ็คของ แล้วพอดีว่าเขากำลังจะแถลงข่าวของพี่อ้อ
จริงดิ
นะครับเป็นรองผบ.ตร.นะครับนะ ก็เลย ได้ดูแถลงการได้ดูแถลงข่าวแล้วก็มีการจับ
โดนส่งต่อเลย
ไอ้เจ้าโน้ตเนี่ยไปทำแผน
เอาให้แกบอกว่า
นะน่ากลัวมากเลย
กินเหล้าแพ็คหนึ่งแพ็ค200
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ผมเชื่อว่าตอนนี้
แล้วก็เราแขกก็ถอด
แขกกลับไปแล้วแขกกลับไป
เวรกรรมมันไวอ่ะ
เออนั่นแหละช่วง
สิ่งที่ผมรู้สึกนะ
ช้า
เวรกรรมมันไวมากเลย คือเหมือนเวรกรรมอ่ะเขาค่อนข้างรู้ตัวนะว่า
เหมือนกับว่า
เวลาที่
พ่อส่งอะไรช้า
เขาทำอะไรช้าๆเนี่ย
ไม่หรอกพ่อ
นะคนไทยอ่ะจะจดใจ แบบใจจดใจจ่อแล้วมัน
เขาคุยนะเนี่ยเขานอน
นะ
พ่อนอน
มันไม่ไหวนะ
ตาเขาปิด
สุดท้ายก็เลยให้มันไวๆหน่อย
ไม่เขาโทรมาวิดีโอคอลมานั่งกันคนละโต๊ะ
นะ มีคนสารภาพจริงหรือพี่เดียไม่
โต๊ะนั่งใช่ไหมที่เห็น
จ้ะ
แขกก็ไปนั่งกัน
ไม่จริงจ้ะ
แล้วมึงจะนั่งคนเดียวเดียว
นะ
โต๊ะนึงมึงจะนั่งคนเดียวเหรอ
เออ
มัน
พูดได้ก็พูดนะมึงพูดไม่ได้เดี๋ยวกูโดนพี่หน่วงด่า
ไงพวกนี้ก็อยากไปไง
เออ
จะพูดในสิ่งที่รู้แล้วกันต้องบอกแบบนี้
อยากไปกูบอกโอเค
นะ
เสร็จแล้วก็เลย
คนละหนุ่มหรือเปล่าพี่เอ็มถามกรณีพิพาทกับท่านเรวัต
การให้
อ๋อ โหแต่พี่แกก็ด่า
ไอ้โต๊ะใหญ่ เขาจองแล้วเขาถึง
พี่เรวัตฉ่ำเหมือนกันนะ
ได้นั่งกันหน้าเวทีเลย
พี่แกก็ด่าพี่เรวัตแรงเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดไม่มีโต๊ะอ่ะแล้ว
ดีค่ะพี่อันนี้ ผมว่าผมดูคลิปแล้วว่าด่าแรงนะ โอ้
เออเหลือกู
แหม่
งูแต่
ด่าขนาดนั้นก็ต้องขึ้นแบบว่า
ทำไมไม่มีคนทักมันเลยเหรอ
เออไม่ทักเลยนะ
ผมว่านะ
พี่แอนก็นั่งโต๊ะใหญ่เลยนะที่ลงขัน
ผม พูดตรงนะผมว่าบางครั้งก็ด่าแรงไป
อาแขกยังไม่ทักเลยอาแขกยังมาเต้น
แรงไปหน่อยอะตกข่าวบอกหน่อย
หนู
คือไปด่าแบบ
หนูยกมือไหว้อาแขกก็เต้นกันหน้าเวที
21ท่านไปแจ้งความค่ะเห็นไหม
เออ
นะแล้วทำไม ปาเทพบอกมีคนสารภาพครับมีสารภาพแต่มันไม่ได้สารภาพเรื่องเกี่ยวกับคดี เขาสารภาพแต่เขาไม่ได้สารภาพเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะ
มาหาหอพักกันเนี่ย
อีเพื่อนน่ะ
เด็กเหรอ
นี่
เข้าใจป่ะ
เด็กๆอาหารการกิน
เป็นการสารภาพแบบ เอาแบบว่าเอาตัวรอดอ่ะ
พาเพื่อนที่รัก
คุณเข้าใจป่ะสารภาพแบบเอาตัวรอดอ่ะ
เขาเต้นคนเดียว
แล้วคนที่ซวยคือใครอ่ะ
ไม่มีใครทักเขา
เจ๊ซอไง
ใครเอาเขา
เจ๊ซอโซ่กูอ่ะซวยกูจะบอกให้สารภาพแบบเนี้ย
เขาได้นั่งกับพี่ปาไง
เข้าใจป่ะ
แอคเลยทีนี้
แอคเขาคือแอคหน่อย
ท่านเรวัตกับใครไม่ได้ติดตาม
นี่เขาไปเดี๋ยวกูไปพูดอะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะผมก็ไม่อยากให้พวกพี่ไปติดตามอะไรหรอก นะแต่ผมอยากให้พี่เข้าใจได้ว่า
ว่า
จะยังไงก็แล้วแต่นะเว้ยพี่ พี่จะไม่ชอบ หรือพี่จะไม่เห็นด้วยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะ
ใช่สิพ่อยังไม่ได้กิน
เหน็บ
พ่อบอกไม่ไปไม่ไปจำได้ไหมแซว
นิดๆหน่อยๆผมว่าแม่งกำลังน่ารักแต่ไปด่าขึ้นพ่อขึ้นแม่ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่เดียครับ ข่าวช่องไหน
เวลาเขา
ด้อยค่าบ้านพระอาทิตย์ครับใบ้หน่อย
จองไว้เนี่ยจ่ายตังค์แล้ว
คือ
อย่าเพิ่งไปรับปาก
เดียจะบอกแบบนี้
ใช่
ในการทำงานของบ้านพระอาทิตย์เนี่ย
มาจองปุ๊บมันโวยวายเราตอนเนี้ย
พี่ต้องเข้าใจก่อนนะ
พอเรา
ตัวของพี่สนธิเอง
ไปกัน ติดงานติดอะไรกัน
พี่สนธิก็เป็นสื่อมาก่อนนะเว้ย
หน้าใหญ่
ฉะนั้นการเป็นสื่อเนี่ย มันมีปัญหากันมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนอะเยอะแยะมากมายเราไม่รู้หรอก
ร้องเพลงมัน
เข้าใจไหมครับสื่อเองบางช่องเขาก็ไม่ได้ถูกกันก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกันมากนะเข้าใจป่ะ
มานั่งคุยอะไรกันตอนนี้ร้อน
ฉะนั้น มันเป็นเรื่องปกติ นะครับเรื่องของการด้อยค่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าพี่อย่าลืมนะ อย่างหนึ่งที่ในสังคมเรามีคือสังคมเรามันมีเหรียญสองด้าน นะเราบังคับคนให้ชอบเราไม่ได้แล้วเราก็เราบังคับคนให้เขามารักเราไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่สนธิเองอาจารย์ปานเทพเองก็คงไม่ได้มาสนใจ สื่อเหล่านี้อยู่แล้ว นะ งั้นสบายใจได้เนาะไม่ต้องไปคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของ สื่อที่ ด้อยค่าทางบ้านพระอาทิตย์นะเนาะ